สวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศบนท้องถนนเช่นเคยครับ เป็นบรรยากาศ ถนน บรมราชชนนีครับหมายเลข338ครับมุ่งหน้า ไปทาง ปิ่นเกล้าครับทางกรุงเทพครับ ตอนนี้อยู่ใน ช่วงของ พุทธมณฑลสาย5ครับ เมื่อกี้เลย เซ็นทรัลศาลายามาครับ ถนนวันนี้รู้สึกว่าโล่งครับตอนนี้ เวลาก็ 19:30 น.ครับ ก็เป็นบรรยากาศของวัน เย็นวันเสาร์ที่ 28 เดือนธันวาคม 2567 ครับ รู้สึกว่าถนนจะโล่งครับปกติถนนเส้นนี้ถ้าช่วงเวลานี้ก็ ไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่ครับ เพราะว่าจะมีคน เดินทางก็คือส่วนมากก็เป็นคนทำงานครับ แล้วก็รถส่งสินค้าครับก็จะวิ่งกันเยอะครับ ก็ถือว่าเป็นถนนสายหลักอีกเส้นหนึ่งครับ ถนนเส้นนี้ถ้าขับตรงไปเรื่อยๆก็จะไป แยกไปบางบัวทองได้ครับ ไปบางบัวทองไปบางปะอินได้ครับ แล้วก็ไปขึ้นทางด่วนไปจตุจักรออกไปทาง ภาคตะวันออกได้ครับไปทางชลบุรีได้ครับ เบี่ยงซ้ายตรงนี้ก็จะออกไปพุทธมณฑลสาย5ครับ ตอนนี้อยู่ในเขตของศาลายาครับ ก็ขับแบบชิวๆครับช่วงนี้ ถนนในเขตกรุงเทพก็จะ โล่งครับเพราะว่า ถ้าเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดครับสงกรานต์ปีใหม่ คนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำมาหากินอยู่ในกรุงเทพ โดยเฉพาะคนอีสานครับ อย่างผมนี่แหละครับ กสิกลับบ้านครับ <laughs> ก็จะกลับบ้านครับกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องครับถือโอกาสช่วงปีใหม่เทศกาลครับ สมัยก่อนก็ จะเป็นตรุษจีนครับ ก็นานแล้วครับสมัยก่อนนู้นครับที่ คนทำงานถ้าเข้ามาทำงานที่เมืองหลวงที่กรุงเทพครับคนอีสานครับก็จะ ถือเอาช่วงเทศกาลตรุษจีนครับ เพราะว่าเถ้าแก่ก็จะเป็นคนจีน เป็นส่วนใหญ่ครับ ก็จะได้รับแต๊ะเอียแล้วก็กลับบ้านกันครับ ก็จะหยุดหลายวันครับ สงกรานต์ปีใหม่ ไม่ค่อยจะสำคัญเท่าไหร่ครับ วันหยุดสมัยโน้นครับ ก็จะเป็นช่วงตรุษจีนครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าปีใหม่แล้วก็ตรุษจีนก็ ไม่ค่อยหยุดครับ ก็เปลี่ยนไปครับ แล้วก็ ไปหยุดอีกทีก็สงกรานต์ครับ ก็เทศกาลที่หยุดยาวๆ ของเมืองไทยในแต่ละปี ตอนนี้ก็จะ หันมาเป็น หยุดปีใหม่ หยุดยาว แล้วก็ ไปหยุดอีกทีก็สงกรานต์ครับ ส่วนตรุษจีนก็จะ ไม่ค่อยหยุดครับ อาจจะหยุดวันสองวันหรือบางที่ก็แทบไม่หยุดเลยครับ ก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงก็ไม่รู้เพราะอะไรครับ แต่ว่าก็ โลกก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครับ ความคิด หรือว่าระเบียบแบบแผนการปฏิบัติก็จะเปลี่ยนไปครับ <laughs> ตอนนี้ ผมอยู่ ถึงมหิดลแล้วครับ ตอนนี้ ถึงแถว มหาวิทยาลัย มหิดลศาลายาครับ แล้วก็ฝั่ง ขวามือก็จะเป็น โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกครับ รู้สึกว่ารถบรรทุกจะน้อยลงครับช่วงนี้ครับ ปกติแล้วเส้นนี้รถบรรทุกจะเยอะครับ พวกรถบรรทุก10ล้อ6ล้อรถ กระบะตู้ส่งของครับจะเยอะ แต่ทีนี้พอช่วงปีใหม่ครับเขาประกาศ ให้หยุดวิ่ง หลายๆเส้นทางครับ ก็เลยทำให้ปริมาณรถ ลดน้อยลงครับ แล้วก็ สืบเนื่องด้วย บางบริษัทก็จะหยุดงานหยุดพักให้คนงาน ได้พักผ่อนได้ออกไปเที่ยวไป เยี่ยมญาติครับ มันก็เลยปริมาณรถก็จะลดลงครับ แต่ว่า ในเขตตัวเมืองในเขตกรุงเทพ ปริมาณของรถ น้อยลงแต่ว่ารถก็จะไป แออัดกันอยู่บนถนน เส้นหลักๆครับที่จะมุ่งหน้า ขึ้นสู่ ภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ครับ แต่ว่าที่สาหัส ที่ดูฟังตามข่าวก็จะเป็นสายอีสานครับถนนมิตรภาพครับ <laughs> ก็จะครองแชมป์อันดับหนึ่งแทบทุกปีครับ ก็ไม่รู้ว่าปีนี้ เปิดมอเตอร์เวย์ จะช่วยแบ่งเบาได้แค่ไหนครับ ผมปีนี้ก็ไม่ได้กลับครับ ก็เดี๋ยวหาช่วงจังหวะที่ว่า เลยเทศกาลไปก่อนครับ ให้คนอื่นเขากลับไปก่อนครับ ไปเที่ยวก่อนครับ เดี๋ยวผมค่อยกลับครับ เพราะว่าช่วงหยุดแบบนี้ มันไม่เฉพาะคนที่เข้ามาทำงาน ที่มีถิ่นฐานอยู่ต่างจังหวัดกลับไปเยี่ยมบ้านครับ คนที่อยู่ในเมืองกรุงที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขต ภาคกลางหรือว่า ในตัวเมืองภาคอื่นๆครับ ก็จะ ถือโอกาสวันหยุดช่วงนี้ครับ พาครอบครัว ไปเที่ยวตามสถานที่ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆครับ ก็ถือว่า ไปพักผ่อนครับ อาจจะไป เยี่ยมเพื่อนเยี่ยมญาติก็ได้ครับ มันก็ทำให้เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ถนนที่ออกสู่ต่างจังหวัดออกไปสู่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะคาคั่งไปด้วยรถยนต์ครับ แล้วก็ผู้คนครับ ก็ ใครที่เดินทางก็ ระมัดระวังครับช่วงนี้ก็ขับรถตามกฎจราจรครับ อย่างเคร่งครัดครับ เพราะว่ารถจะเยอะ แล้วก็ อารามความดีใจครับ ในช่วงเทศกาลก็จะทำให้คน ดื่มฉลองครับนี่แหละครับ ตัวสำคัญครับก็คือเมาอย่าขับครับ ก็คือให้ถึงที่ก่อนครับ ค่อยฉลองนะครับ ช่วงระหว่างทางก็เตรียมยานพาหนะครับรถให้ดีครับ ให้พร้อมครับ ไม่ว่าเรื่อง เครื่องยนต์เบรกช่วงล่างต่างๆ ครับ อุปกรณ์ส่วนควบไฟ ส่องสว่าง ไฟท้ายไฟเลี้ยวครับ ต้องให้พร้อมครับ เพราะว่าเราเดินทางไกลอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับบางคนเคยขับ รถอยู่ในเขตใกล้ๆครับ ก็คือขับไม่เกินวันละ5 โล 10 โลประมาณนี้ครับ ก็รถก็จะไม่มีอาการเท่าไหร่ครับ แต่ว่าบางที พอถึง เทศกาลทีก็ไปวิ่งยาวๆครับ ก็อาจจะ มีอาการ แฮงก์หรือว่าอาการรวนขึ้นมาได้ครับ ก็เช็คให้ดีครับ โดยเฉพาะยางด้วยครับ ยางรถยนต์ครับ ก็สำคัญครับ ที่สำคัญครับ คนขับครับ ผู้ควบคุมรถครับ ก็ต้อง มีสภาพที่พร้อมด้วยครับ ก็คือ ไม่อดหลับอดนอน แล้วก็ที่สำคัญไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ดื่มของมึนเมาครับ ไม่เสพของมึนเมาประมาณนี้ครับ ก็จะทำให้การเดินทาง ราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยถึงที่หมาย โดยสวัสดิภาพครับ ที่สำคัญครับก็คือ อย่าขับเร็วครับ อย่าขับจี้ตูดครับ แล้วก็สังเกตป้ายจราจรแล้วก็เคารพกฎจราจรครับ ให้เคร่งครัดครับ แค่นี้ครับ เราก็จะมีความปลอดภัยแล้วก็ปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทางครับ ตอนนี้ผมขับมา ถึงบริเวณแถว พุทธมณฑลสาย3ครับ ข้างหน้าก็จะเป็น ถ้าเบี่ยงซ้ายก็จะไปขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับ ก็ ไปทางพระราม8ไปทางจตุจักรได้ครับ ตอนนี้มีทางด่วน เชื่อมครับ อากาศช่วงนี้ก็เย็นๆครับ วันนี้รู้สึกว่าจะครึ้มๆแต่ว่าฝนไม่ตกครับ ถนนรู้สึกว่า โล่งครับ จนผมตกใจครับว่า ตอนนี้บางทีก็เบลอๆครับ ถึงไหน ถึงไหนแล้วครับ ขับรถเพราะว่าบางทีปกติเหมือนสมองเราจะจำครับว่ารถติดๆเรา ขับประมาณนี้ช่วง เวลาประมาณนี้ใช้เวลาเท่านี้เราจะถึงไหนมันก็จะบันทึกครับ แต่พอถนนโล่งๆ ขับไม่ต้องใช้ความเร็วมากครับ ขับแค่50-60มันก็จะไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ เหมือนกับมันเร็วขึ้นครับ เราบางทีทำให้เราเหวอครับว่าถึงไหนแล้วบางที ต้องดูป้ายให้ดีครับ บางทีอาจจะขับเลยครับ <laughs> ข้างหน้าก็เป็น ทางขึ้นทาง คู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับ มุ่งหน้าไปทางจตุจักรไปทางพระราม8ครับ ก็ปกติถนนเส้นนี้ถ้ามาช่วงเวลานี้ มันก็จะติดตั้งแต่ แถวศาลายาเป็นต้นมาครับ หรือบางทีก็แถวแถวเซ็นทรัลนู่นแหละครับ ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุหรือว่าอะไร ประมาณนี้ครับ แต่ว่าวันนี้ โล่งโปร่งสบายครับ หายใจคล่องครับ ก็คือ ขับรถแทบไม่ต้องเบรกเลยครับ ขับโล่งๆครับ ถนนโล่งๆเราก็ต้องระมัดระวังครับ เพราะว่าใช้ความเร็วยังไงก็ต้อง อยู่ในที่กฎหมายกำหนดครับ ตอนนี้ผมขับอยู่ใต้ทาง คู่ขนานลอยฟ้าครับ ก็ไปเรื่อยๆชิวๆครับ จุดหมายปลายทางของผมวันนี้ก็แถว สถานีรถไฟฟ้าบางหว้าครับ ใครที่จะเข้าไปเที่ยวกรุงเทพก็ ถือเป็นโอกาสดีครับช่วงนี้ครับ เพราะว่ารถจะน้อยครับ แต่ส่วนมาก คนทำงานก็จะอยากจะออกต่างจังหวัดครับ ไปฉลองกับญาติพี่น้องกับเพื่อนฝูงครับ1 ปีก็มี หนสองหนเท่านั้นนะครับ ที่จะได้หยุดยาวๆครับ นอกนั้นก็จะทำงานลุยงานกันครับ เหน็ดเหนื่อย มาทั้งปีก็ถือโอกาสนี้แหละครับ ไปพักผ่อนหย่อนใจครับ ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขเดินทางปลอดภัยสมหวังครับ ในการเดินทางครับ เงินในกระเป๋าก็เตรียมไปให้เยอะๆครับ <laughs> ให้ตรงๆครับจะได้ ไม่กระท่อนกระแท่นครับ ไม่ขาดตอนครับ ก็คิดว่าแต่ละคนก็คงเตรียมพร้อมครับ เก็บเงินมาทั้งปีครับ ปีนี้บางที่ก็มีโบนัสเยอะแยะครับ ดูตามข่าวครับ บางที่ก็หงอยเหงาครับ ก็ตามสภาพเศรษฐกิจครับ ไม่ว่างานอะไรทุกอย่างครับ บนโลกใบนี้ครับ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงมีรุ่งเรืองมี ร่วงโรยครับ มีรุ่งริ่งครับ <laughs> ก็จะ ไปตามสถานการณ์ครับ ตามสถานการณ์การเมืองโลก ตามสถานการณ์เศรษฐกิจโลกครับ มันก็จะ ขึ้นขึ้นลงลงครับ ตรงนี้เป็น ตลาดสดธนบุรีครับ เป็นตลาด ของกิน ที่ใหญ่ครับ อยู่ในเขตนี้ครับ แถวตลิ่งชันครับ ก็มีของกินอร่อยอร่อยร้านดังๆเยอะแยะครับ ก็คนก็เยอะแยะทั้งกลางวันกลางคืนครับ คิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุด ก็น่าจะคนเยอะพอสมควรครับ บางคนก็ถือโอกาสนี้แหละครับ เข้ามาเที่ยวกรุงเทพครับ คนที่ยังไม่อยากไปไหนครับ ไม่อยากออกต่างจังหวัด เดินทางไกลๆไป ไปทนรับสภาพรถ ติดหรือว่าจราจร แออัดไม่ไหวก็ ยับยั้งชั่งใจไว้ อยู่ ยึดฐานที่มั่นอยู่ในตัวเมืองก่อนครับก็คือ บางคนก็จะมีโอกาสครับ ไปหลังเทศกาลประมาณนี้ครับก็แล้วแต่ครับแต่ส่วนมากก็จะออกช่วงเทศกาลครับเพราะว่าแต่ละคนก็ มีความจำเป็นมีวันหยุด ที่ไม่เหมือนกันครับบางคนก็อิสระครับก็คืออยากไปวันไหนก็ได้ช่วงไหนก็ได้ก็ถือว่าดีครับ ส่วนตัวผมก็ถึงจะโล่งแค่ไหนก็ ถ้าเข้ากรุงเทพหรือว่าเข้าในเมืองใหญ่ๆก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับส่วนมากก็จะ ยึดฐานที่มั่นอยู่ตาม เขตชานเมืองต่างจังหวัดครับสบายใจกว่าครับ เข้าไปกรุงเทพก็ ถ้าเราอายุเยอะๆหรือว่าอะไรพวกนี้ครับถึงถนนจะโล่งครับแต่ว่ามันก็ผมก็รู้สึกว่ามันจะอึดอัด เต็มที่ก็ไปเที่ยวห้างไปดูนู่นดูนี่ครับมันก็ ลำบากลำบนเรื่องการเข้าห้องน้ำห้องท่าครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบางคนที่ ไม่ชอบ อยู่ในเมืองกรุงเท่าไหร่ครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะ ไม่เข้าไปครับ ก็แล้วแต่ชอบครับ ตอนนี้ก็เลยต่างระดับฉิมพีมาแล้วครับก็คือทาง พอเลยตลาดสดธนบุรีมาก็จะเป็นทางแยกไปทาง ไปถนนกาญจนาครับที่จะไปทางบางบัวทองไปบางปะอินครับ ถ้าขึ้นสะพาน ข้ามพบ ไปอีกฝั่งครับไปทางฝั่งขวามือก็จะไปทางถนนกาญจนบุรีเหมือนกันครับเฮ้ย ถนนกาญจนาภิเษกครับ ก็คิดถึง ทางที่จะไปกาญจนบุรีก็เป็นว่าไปถนนกาญจนบุรี ไปถนนกาญจนาภิเษกครับหมายเลข9ครับก็จะ ถ้าไปทางบางแคครับ คือไปทางฝั่งขวามือก็จะไปถนนเพชรเกษมแล้วก็ข้ามไปถนนพระราม2ได้ครับ แต่ตอนนี้ผมก็ ยังอยู่ใต้ ทางบรมราชชนนีทางคู่ขนานลอยฟ้าครับ ตรงนี้ก็เป็นแถวตลิ่งชันครับ ผมก็จะไปเลี้ยว ถ้าตรงไปเรื่อยๆมันจะไปเข้าไปปิ่นเกล้าครับ ผมจะ เบี่ยงซ้ายครับเพื่อที่จะ ไป ถนนราชพฤกษ์ครับ ไปทางบางหว้าครับทางบางแคครับไปทาง ถนน ตากสินครับ ถ้าเราไม่ตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงแยก เบี่ยงซ้ายออกมา ไปแยกข้างหน้าก็จะไปทางพระราม 5ครับ สะพานพระราม 5ครับ ไปทางบางบัวทองครับ ไปนนทบุรีได้ครับ นี่ครับ ผมก็จะเลี้ยวเบี่ยงซ้ายออกทาง ไปทางจตุจักรนี่แหละครับ แต่ว่า จริงๆแล้วจตุจักรก็ต้อง ไปอีกเส้นหนึ่งครับ มันก็จะมีทางขึ้นครับ แต่ว่า ผมจะเบี่ยงซ้ายมาแล้วก็จะชิดขวาครับ เพื่อขึ้นสะพานไปทางท่าพระ ถนนเพชรเกษมครับ ถนน338ก็จะตรงไปครับ ตอนนี้ผมก็จะขึ้น สะพาน ข้ามเพื่อที่จะวกไปทาง ท่าพระครับ บนถนน ราชพฤกษ์ครับ ตอนนี้เป็นเขตตลิ่งชันครับ เห็นว่าตอนนี้ ทางด่วน M81 จากบางใหญ่ไปกาญจนบุรีก็เปิดใช้แล้วครับ ใช้ฟรีครับ แต่ว่า เขาก็กำหนดให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เพราะว่า บนเส้นทางก็ยังไม่เรียบร้อยครับ ก็คือ เปิดให้ใช้ฟรีครับ แต่ว่าจุดพักรถปั๊มน้ำมัน อาจจะไม่มีครับ จุดพักรถชั่วคราวอาจจะมีครับ เป็นห้องน้ำห้องท่าอะไรพวกนี้ครับ จุดจอดประมาณนี้ครับ แล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกก็ยังไม่เต็มร้อยครับ เพราะว่า ยังสร้างไม่เสร็จทั้งโครงการครับ ใครที่จะไปกาญจนบุรีตอนนี้ก็ ใช้บริการได้ครับ บนทางมอเตอร์เวย์ทางด่วนหมายเลข M81 ครับ เปิดใช้ฟรีแล้วครับ น่าจะ เริ่มตั้งแต่ วันไหนครับ ไม่แน่ใจน่าจะ 2-3 วันที่แล้วครับ เรื่อยไปครับ จนน่าจะหมดเทศกาลครับ เพราะว่าปกติเส้นนั้นเขาก็จะเปิดให้ใช้ในช่วงวันหยุดแล้วครับ ตอนนี้ผมข้ามมา เข้าสู่ถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้าไปทาง ถนนเพชรเกษมครับ ไปทาง ไหนล่ะ ทางบางแคครับ <laughs> ถ้าช่วงคนเลิกงานครับ ถ้าเป็น ปกติธรรมดาครับ ถนน ขาออกครับ ฝั่งทางขวามือครับ ทางฟู้ดวิลล่าครับ ที่ ออกมาจากทางตัวเมืองทางนู้นครับ ก็จะหนาแน่นเป็นพิเศษครับ โดยเฉพาะช่วงประมาณสัก 5 โมง 6 โมงเย็นครับ ถ้าจะให้โล่งก็ต้องดึกๆหน่อยครับ ถนนเส้นนี้ครับ ประมาณ 2 ทุ่มครับ ประมาณ ทุ่มกว่าๆ 2 ทุ่มครับ ให้คน ทยอยออกกันหมดครับ ถ้ามาก็จะ รถไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ถนนก็จะ ไม่มืดเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามีไฟส่องสว่างเกาะกลางถนนบางช่วง ถ้าไฟ มันเสียครับ มันก็จะมืดๆครับ แต่ตอนนี้ก็ยังสว่างไสวอยู่ครับ ก็ถือว่าดีครับ มองเห็น เส้นจราจร มองเห็นถนนชัดเจนครับ รถก็ถือว่าปกติครับ ช่วงนี้ครับ คนก็คง ยัง เดินทาง อยู่ครับกระปิดกระปอยครับ <laughs> ตอนนี้ผมขึ้นสะพานครับ สะพานตรงนี้ผมก็จะชิดซ้ายครับ เพื่อ เบี่ยงเข้าปั๊มครับ มันจะมีปั๊มเชลอยู่ข้างหน้าครับ จรัญสนิทวงศ์13แต่ก็ถือว่ารถน้อยครับช่วงนี้ครับ น้อย กว่าปกติครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ช่วงเทศกาลวันหยุดครับ คนก็ ไปเที่ยวกันเยอะครับ คนที่ อยู่บ้านหรือว่า ยึดฐานที่มั่นอยู่ที่บ้านก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ใครๆก็อยากจะออกไปเที่ยวครับ ปั๊มเชลราชพฤกษ์ครับ ตรงนี้มีเชลซิลิก เดลี่คาเฟ่นะครับ มีห้องน้ำครับ มี car wash B7 wash ปั๊มก็ถือว่าสะดวกสบายครับ ทุกวันนี้ บางปั๊มก็จะ มีร้านสะดวกซื้อ มี ห้องน้ำไว้บริการครับ แต่ว่าจอดนานไม่ได้ครับ ก็ต้อง ถ้าเราไม่มาใช้บริการ แวะเข้าห้องน้ำก็พอประมาณครับ อย่าเกินเวลาครับ ปกติปั๊มนี้ก็เวลาแวะเข้ามาก็จะไม่ค่อยมีที่จอดรถครับ รถจะเต็มครับ แต่ว่าวันนี้ก็รู้สึกว่า เงียบๆเหงาๆครับ ก็รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ก็คงจะเป็นอิทธิพลของ วันหยุดเทศกาลปีใหม่ครับ <laughs> ส่งผลให้ ปั๊ม บางที่ก็เงียบๆครับ ปั๊มในตัวเมืองครับ ที่เคย คึกคัก ก็จะ เงียบๆอ้าวเกิดอะไรขึ้นครับเพราะว่าตรงนี้ รถติดเยอะครับ ขึ้นสะพาน ติดเยอะมากครับผมก็จะ ปกติผมต้องเบี่ยงขวาขึ้นสะพานตรงนี้ครับแต่ว่า ตอนนี้รู้สึกว่าทางหลักครับรถจะเยอะมากครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ผมก็จะ ขับข้างล่างครับก็คือ ไปตรงแยกยอมผ่านไฟแดงครับ เพราะว่าถ้าขึ้นข้างบนก็คง ไม่ต่างกันครับเพราะว่า รถมันเยอะครับปกติถนนมันจะโล่งครับเมื่อกี้ที่ขับมาก่อนที่ผมจะ แวะเข้าตรงปั๊มก็ ถนนก็ยังโล่งๆครับขับแบบชิวๆครับแต่ว่า ก็อย่างที่บอกครับบนถนนอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ นี่ครับติดยาวเหยียดเลยครับ ถ้ารถติดทั้ง ข้างล่างข้างบนก็ ฮาแล้วครับงานนี้ <laughs> อุตส่าห์ว่าเข้าเขตกรุงเทพเข้าเขต ในเมืองรถจะน้อยครับกลายเป็นว่า ก็มีบางอารมณ์ครับที่ มีบางอารมณ์ครับที่รถติดครับ ติดแบบน่าตกใจครับ ข้างหน้าเป็น แยกไฟแดงครับน่าจะเป็นถนนบางแวกครับ สน.บาง เสาธง เลี้ยวซ้ายครับวัดตโนดครับ ก็ถือว่า รถเยอะพอสมควรครับเมื่อกี้ที่แยกไฟแดงปกติแล้วรถจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ คงเป็นรถที่หลบออกมาจาก รถที่ติด ที่บนสะพานครับคนที่ออกทันก็ออกครับแล้วก็ออกมาวิ่ง ด้านล่างครับก็เลยเยอะครับ ก็ถือว่าผิดคาดพอสมควรครับคิดว่าจะโล่งตลอดครับน่าจะมีอุบัติเหตุครับเพราะว่าบนช่วงบนสะพานครับเพราะว่าพอเลยสะพานมาก็ รถก็โล่งครับน่าจะมีอะไรสักอย่างบนสะพานครับเพราะว่าฝั่งทางขวามือทางนู้นครับ ขาออกครับมีเห็นรถมีรถ ฉุกเฉินครับรถแอมบูเลนซ์ครับ เปิดไฟวูบวาบไปครับ ก็ถือว่า ไม่สาหัสสากรรจ์ครับ ยังให้โล่งใจได้อยู่ครับว่าถนน ไม่ได้ผิดปกติครับก็คือ การจราจรก็ แค่ มีอุบัติเหตุ เป็นบางช่วงครับ ก็โล่งแล้วครับถนนครับ กลับเข้าสู่สภาวะปกติครับ ตรงข้างหน้าก็จะเป็น สถานีรถไฟฟ้าบางหว้าครับ ก็จะเป็นสี่แยก เขาเรียกอะไร สี่แยกถนนเพชรเกษมครับ ก็คือถ้าเลี้ยวซ้ายครับ ก็จะไปทางท่าพระ ไปทางวงเวียนใหญ่ครับ ถ้าเลี้ยวขวา ก็จะไปทางบางแคครับ ถ้าตรงไปก็จะไป สะพานตากสินครับ ไปทางสาทรครับ ผมก็จะเบี่ยงซ้ายครับ ไม่ขึ้นสะพานครับ เบี่ยงซ้ายแล้วก็ ชิดขวาครับไปทางพุทธมณฑลสาย1ครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปจรัญสนิทวงศ์ครับ ไปทางท่าพระครับ ก็ปกติแล้วตรงนี้รถจะเยอะครับแต่ว่าวันนี้ก็โล่งครับ ก็นั่นแหละครับเป็นอิทธิพลของวันหยุดช่วงปีใหม่ครับ <laughs> ตรงนี้ครับเป็นสถานีรถไฟฟ้าบางหว้าครับ ปกติรถจะแออัดยัดเยียดครับหนาแน่นครับเลี้ยวยากครับ ทั้งแท็กซี่ทั้งคนมารอรับครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขเดินทางปลอดภัยทุกที่ทั่วไทยครับสวัสดีครับ